อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านเด้อค่ะมื้อนี้ก็ตามแอดโอปอเนาะ
ครับผม
สิมาบอกความฝันเพิ่นว่าฝันตั้งว่า2คืนซ้อน
อุ้ยฝัน2คืนซ้อนนะครับ ครับก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมอุ้ยหลุดงวดที่แล้วหลุด
อืม
ให้17 18ดันมาออก61โอ้เสียดายนะครับ
บ่เอาแต่61
ใช่ใช่ใช่ตอนแรกว่าจะยังไม่ออกนะครับผมแต่มันฝันดีเหลือเกิน
ว่าสิบ่บอกว่าสิเซาบอกว่าซั่น
ใช่เออมัน
คันฝันก็เสียดายเนาะ
ใช่ ก็คืออยากแบ่งปันนะครับผมเพราะว่ามันก็หลุดเนาะครับหลุดก็คือหลุดนะฮะ
ค่ะ มัก มักก็จั่งเอาบ่มักก็ผ่านเนาะฝัน
ใช่ มันฝัน2คืนซ้อนฝันได้ตัวเดียวกันเลย2คืนซ้อนเบิกทรัพย์
ฝันจั่งใดล่ะ ฝันจั่งใด
เออ ฝันเห็นแนวทางตัวเลขนี่แหละครับผมฝันเห็นเพื่อนนะฮะ
อืม
เห็นเพื่อน เขาขับรถไปชนต้นไม้
รถคันใด
รถเพื่อน
อ๋อ
รถทีมงานนี่แหละรถทีมงานนี่แหละ
ค่ะ
เอาพูดง่ายๆก็คือรถของเซียนเตี้ย
เออแต่ว่าทะเบียนคือกันกับเรานี่
เออ ทะเบียนตรงกับของผมนะ
แต่ว่าจะสับกันอยู่
จะสับกันอยู่
อืม
ขับไปชนต้นไม้ปึ้ง
อืม
เจ๊แดงลงจากรถมา
อืม
บอกว่าอะไรรู้ไหมฮะ
อืม
อยู่แล้ว
โอ้
<laughs> คำแรกเลยนะ อยู่แล้วเปิดประตูออกมาเจ๊แดงเซียนเตี้ยเป็นยังไงผมลงไปถามไง
ของเรา ทะเบียนเดียวกันกับเรา 9078
ใช่ ใช่
โอ้เพิ่นชนแล้วเพิ่นลงมาบอกจั่งซั้นเลยบ่
ถามว่าเคยเรียกผมกูรูเนาะ
อืม
อยู่แล้วเลขอยู่แล้วมันว่า
เออ
อะไรอยู่เจ๊รถข่อยชนต้นไม้อยู่แล้วมันว่าอย่างนี้
อยู่แล้วอยู่สั่งมั่ง
อยู่สั่งมั่งไปไม่ได้ค่อยไปไม่ได้แล้วมันว่าอย่างนี้
อืม คือ แต่ก็แปลกเนาะทะเบียนรถน่ะสิคือกันของเพิ่นนี่อาจสิเป็น
เออ ใช่
ประมาณ
จำเขาไม่ได้นะแต่ว่า
0978นี่ล่ะจำบ่ได้
เบอร์อันเดียวกัน
แต่ว่ามันอันเดียวกันของเราก็9078อยู่ในนี่ล่ะอืม
เออ ใช่คือ 4ตัวนี้มันทะเบียนตรงกันเลยทั้ง2คัน
อืม
ไปไหนเขาก็ช่างเขาว่าเอ้าทำไมทะเบียนรถเจ้ามันตรงกัน
เขาสิถามตลอด
ใช่คือฝันเนี่ย เห็นตัวนี้น่ะสองคืนติดเลยผมว่าโอ้ ใจขึ้นเลย
ว่าสิบ่บอกเลยอดบ่ไหวว่าซั่นเถาะ
ใช่ใช่ใช่
อ
ปีใหม่แล้วก็คือืว่าขอโชคปีใหม่เนาะเบิกทรัพย์เนาะ
ม ค่ะก็บ่แน่เดะค่ะเนาะอาจจะขอโชคปีใหม่แต่ว่า
ใช่
ตั้งแต่เลขออกมานี่ คืออายุโอปอทันได้ออกเดะปีที่แล้วลงอายุเจ้าของนำแหน่ จักปีแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
43
เออลงไว้นำแหน่อายุเพิ่นเด้อค่ะตามนำจักโตแหน่เพราะว่า
ครับ เอา เนาะกันไว้ก็พอเนาะ
โอปอเป็นผู้ อิหยังเกาะในฝันน่ะเจ๊แดงบอกว่าอยู่แล้ว แอดโอปอว่าซี้
เอออยู่แล้ว
เออ อาจสิมาอายุก็ได้
ใช่
บ่ทันได้ออกอยู่แหม
ไปชนต้นไม้ชนต้นไม้เพื่อคำแรกผมก็ว่าเอ้าเจ๊เป็นอะไรเจ๊ เป็นอะไรมากไหม อยู่แล้วเลขอยู่แล้วลงมาว่าอย่างนี้ไหมครับ
โอ้ โอ๊ยบ่แน่เดะ
เออเซียนเตี้ยก็ลงมาโอ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วนะฮะ
อืม อืม
ผมก็ว่ามันคือเอาหน้าชนนะเบิกทรัพย์เอาหน้าชนตู้มชนเสียงดังเลยนะครับ
อืม ในฝันหั้นน่ะ
ใช่ แล้วเมื่อคืนน่ะผมก็มาฝันอีก
อืม
ฝันว่าขับรถไปกับเบิกทรัพย์ไปกับไป นี่แหละ แล้วทีนี้ ไปข้างทาง
เมื่อคืนฝันอีก
ใช่ปรากฏว่า คอมแอร์รั่วหรืออะไรนี่แหละ
รถคันใดล่ะบัดนี้
ฮะ
รถคันใดคอมแอร์
คันนี้แหละคันนี้แหละ
เอ้าเจ้าคือสิฝันเกี่ยวดู๋แท้หั้นนี่
ก็ยังว่า2คืนซ้อนเนี่ยวะ
พ่อเจ้าอยากบอกล่ะตั่วหนิ
เออ ก็ลองพิจารณาดูนะ
อืม
FC นะถ้าเกิดไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม
โอ้ยโอปอ07 มันสิบ่มาซะบ่
เออ อย่างว่าหลอยหลังเบิกทรัพย์นะ 07นี่
งวดที่แล้วข้อยซื้อคักอยู่เดะ
ครับ
อืม
ก็คือฝันว่าท่อแอร์รั่ว หาวิธีซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่เจอ ก็เลยไปเช็คดูอีกทีนึงเข้ามาในรถเนี่ยแหละครับเห็นชัดเจนเลยว่าขึ้นมาในรถนะ ปรากฏว่ารอยรั่วออกมาก็เลยเอาไปซ่อมได้สำเร็จ
อืม
นี่แหละครับมันก็คือว่ามันตรงกันกับเลขของ ที่ผมฝันรอบแรกทะเบียนรถเจ๊แดง
อืม
กับเซียนเตี้ย
อืม
ส่วนของผมมันก็ตรงกัน
ที่รอบแรกนี่คือฝันว่า รถของเซียนเตี้ยไปตำกกไม้
แมน
เจ๊แดงเลยลงรถมาไปบ่ได้แล้วเลยบอกว่าเลขอยู่แล้วว่าซั่น
อยู่แล้วอยู่แล้ว เลขอยู่แล้วเพิ่นว่า <laughs> ป้ายทะเบียนแกจะพูดว่าป้ายทะเบียนแหละแต่แกประมาณว่าแกตกใจ
แต่ บ่ เว้าซะ เออ
ในฝันนะในฝันนะเลขอยู่แล้วเพิ่นว่าอย่างนี้ป้ายทะเบียนเอาป้ายเนี่ยเราชน
อืม อืม
แต่ว่าทะเบียนรถของเซียนเตี้ยนะครับไม่ใช่รถคันนี้นะ
แต่ว่าเมื่อคืนมาฝันเกี่ยวรถเจ้าของ
เมื่อคืนฝันในรถเจ้าของว่า คอมแอร์พังคอมแอร์รั่ว
อืม
หาวิธีซ่อมก็หาไม่ได้ไปร้านซ่อมก็ซ่อมกับร้านซ่อมก็หาไม่เจอก็เลยเปิดประตูขึ้นมาดูในรถปรากฏว่ามันรั่วจริงๆก็เลยเอาไปซ่อมก็เลยได้นะครับผม
อืม อ้าวคือฝันแม่นแท้หั้น
คือโอ้ฝัน2คืนซ้อนขนาดนี้ ตามลัทธิเก่านี่มันเข้านะ
แต่ว่าให้หมุนปีนเอาอยู่ในนี่ล่ะค่ะ
ใช่ๆๆคือ ทะเบียน9078เนี่ยคือผมเคยถูก3ตัวคือ907นะ
มันออกแค่1978 3ตัวอีกรอบหนึ่งก็เข้าแม่นเบิกทรัพย์ฝัน
ใช่ไหม ใช่ถ้าเกิดฝัน2รอบอะฝันเกี่ยวกับ
อืม
รถอะ2รอบอะ
อืม
มันจะมีโชคนะ สำหรับลัทธิผมนะ
อืม เคยฝันแล้วมันออก
ใช่ ก็คือปรากฏว่ามัน
แต่ก็แปลกอยู่เดะฝันเกี่ยวรถเซียนเตี้ยก็มาฝันเกี่ยวรถเจ้าของ
ใช่
มันแปลกกว่านั้นทะเบียนเดียวกัน
ไม่ได้คิดหลายนะ ไม่ได้คิดหลาย
หมายเลขเดียวกัน
ใช่
แต่ว่ามันสับวางตัวเลขอยู่จักหน่อยหนึ่งเนาะมันหั้นบ่รู้ว่าตัวใด
ครับผม ใช่ ทะเบียนตรงกันทั้ง4ตัวเลยนะครับ
อืม
เผื่อได้โชคได้ลาภ หลังปีใหม่เนาะ
อืม
FC เนาะ
ก็บ่แน่ดอก
ครับ บางทีเลขเรามัน มันไม่ได้แม่น มันไม่ได้เข้าบ่อย บางทีก็เกรงใจบอกเหมือนกัน
อ้าว มันสิเข้างวดนี้ละเออ
เออ
มันหลุดดูนี่
ไม่คำว่า
อืม
คือก็เกรงใจบอกอะนะ
แม่นอยู่
แต่ไม่เป็นไร
แต่ก็บอกไว้ก่อน
คือมันฝัน2คืนมันฝัน2คืนไง
อัน FC อันบ่มักก็อย่าฟ้าวซื้อบ่มั่นใจอย่าฟ้าวซื้อคือก็บ่ได้ว่าให้ซื้อเดะนี่เว้าสู่ฟัง
อืม ครับผม ครับ ครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าโอปอถูก3ตัวขึ้นมา
เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ
แม่นหลังออกเฮ้ยขี้คุยเขาสิว่าเออ
90 70 97นี่คือชอบนะ
แม่นก็เลยเว้าสู่ฟังไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ คือแต่เราก็ได้แนวเด็ดแนวดีก็เว้าแล้วแต่การตัดสินใจ
ครับผม
เป็นแนวทางในการหยิบฉลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
เราก็อย่าฟ้าวมั่นใจว่ามันสิออกแม่นบ่
บ่มันไม่มีใครรู้นะ FC เนาะ
อุ๊ย มันรู้ก็ขายนาซื้อแหล้วเนาะ
ครับ แต่ว่าถ้าฝัน2รอบอย่างเงี้ย มันเคยได้โชคอันนี้สถิติที่ผ่านมาว่ามันเคยได้
อืม ว่าสิบ่บอกอดบ่ได้
ผมก็เลยเออ อดไม่ได้ <chuckles> อืม
ก็บ่แน่เนาะ
อยากแบ่งปันครับผม ผมอยากให้ทุกคนถูกนะ อยากให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับผม
อืม เนาะ
ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทาง
ค่ะ อันนี้
ฝัน 2คืนซ้อนแม้ก็เลยใจขึ้น ตอนแรกว่าจะไม่บอกวันนี้มา
มักตัวใดล่ะ โอปอมักตัวใด
ดอนผู้ ผมมัก097
097
0778 แล้วก็
อ๋อ
68นะครับ ทีนี้มันมาใจขึ้นตรงที่ว่า
แม่เพชรเด้
แม่เพชร7 ล้านเปอร์เซ็นต์นั่น
<laughs> เอาเลามักคือเจ้าเด้แม่เพชรหั้น
เออ 78ใช่ไหม
เลาว่า78เลามัก 7 ล้านเปอร์เซ็นต์
นี่ผมมักนี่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 
อดบ่ได้ก็อยากสิบอกกันตั่วบาดนี้
ครับ
เนาะแม่เพชรนี่ก็แม่น
เออ แม่นครับ
โดยเฉพาะเลขวิ่งของแม่เพชร
ครับ
ยังบ่หลุด กับสูตรเต็มเพิ่น มื้อนี้มาเอาเลขแม่เพชรเนาะก็เลยมันตรงกันก็เลยเว้า
ใช่ ก็เลยเอ้า แม่น ก็เลยใจขึ้นเลยนะเบิกทรัพย์ก็เลย
ให้ใครฟัง
โอ้ย
ของแม่เพชรน่ะ
ขอบอกสักหน่อย
โตมาเพิ่นเผยแล้ว78
ครับ ตรงกันใช่ไหม
โอ้ย ตรงทะเบียนรถเจ้าหั้นแหล้วบัดนี้
ครับเอ้า นี่ใน FC
มันตรงกันกับทะเบียนรถเจ้าก็เลย
เป็นแนวทางนะครับ
ใจขึ้นเถอะนะบัดนี้ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง คือส่งแดดส่อง
เห็นปะ
เออ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งทะเบียนรถก็แล้วเนาะ ปีนซ้ายเก้าเป็นหกลางเทื่อ ค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน มันหลายกล้องพี่น้อง
เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
บางเที่ยเห็นแต่ทางข้าง FC ได้ให้พุ่นน่ะ เอากดไลค์กดแชร์ให้แหน่ค่ะ
<chuckles>
ขอกำลังใจ
ชัดไหมเบิกทรัพย์
เดี๋ยวนะจับนิ่งๆเลย เดี๋ยวจะซูมอ่ะ มันจะชัดกว่าเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ต้องขอบคุณโอปอเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ผมขยายให้เด้อ ขยายให้
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมครับ